ทานข้าวกันนะคะ วันนี้ฝนตกค่ะ ฝนตก อ่า วันนี้เขาทำ วันนี้มี นี่ค่ะ มีไข่ดาว ไข่ ไข่เค็มนะคะ ไข่เค็ม เอ่อ แล้วก็มะนาวแบบนี้นะคะ แล้วก็ซี่โครงหมูค่ะ ซื้อมาจากแมคโครนะคะ ช่วงนี้โควิดเราก็ซื้ออาหารมากักตุนหน่อย อันนี้ผัด เอ่อ หมูสามชั้นใส่หน่อไม้ดองนะคะ แล้วก็จะมีผัก อันนี้ผักค่ะ ผัก อ่า อันนี้ก็นี่น้ำพริก น้ำพริกประมาณนี้ ก็จะมีผลไม้เป็นแก้วมังกรนะคะ วันหยุดอย่างนี้อยู่บ้านไม่ไปไหนกัน แล้วก็มาทานข้าวกันนะ ทาน ทานข้าวเช้านะคะ นะคะ อืม อร่อย อร่อยมากค่ะ ผักต้ม วันนี้เป็นวันเข้าพรรษานะคะ หยุดยาวสามวันค่ะ เราก็ต้องพักผ่อนอยู่ที่บ้านกันนะคะ งดเชื้อเพื่อชาติค่ะ ช่วงนี้ งดออกไปไหนเลย เราก็อยู่บ้านพักผ่อน ถือโอกาสเป็นการพักผ่อนไปในตัวนะคะอืม อยากจะบอกว่าไข่เค็ม ไข่เค็ม เอ่อ แล้วเอามาทอดเป็นไข่ดาวอย่างนี้อร่อยมาก อืม อืม เป็นไข่ดาวแบบเนี้ย เหมือนจะมี วันนี้จะมีแขกมาร่วมกินด้วยนะ แขกตนน้อยๆมาด้วยนะ ไหนมังกรกินข้าว มังกรกินข้าวแล้ว กินข้าวแล้วมากินข้าวมากินข้าว อ่ะมา มากินข้าวกันมากินข้าวกัน ครับ
เอาหมูนะให้หลานนะ
ไหนหนูสวัสดีครับก่อนลูก วันนี้มีคนมานั่งกินข้าวด้วยนี่นี่นี่มองกล้องโอ้ทำไมเออมาเดี๋ยวลูกกินอะไรดี นี่ไข่เค็มนี่ก็อร่อยนะครับลูก
มัน
เดี๋ยวเอาช้อนมังกรมา
มันมันยังไม่มันยังไม่เป็น
บากาอาลี
อร่อยอร่อยไหน
ลี
อ๋อเอาสีนี้เหรอ
อาอาชี
เอาไม่หายไปไหนหรอกยายเดี๋ยวเดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วเราไประบายสีกันเนาะ
ไปไปสีหูนะ
อ้าวโอเค เนี่ยเอา เนี่ยเอาเอาช้อนมาให้มังกรหน่อย อ่ะ นี่ไข่เค็มอร่อยลูก อืม
ไม่เย็น
อ้าวทำไมไม่กินล่ะเอาหมูไหมนี่หมู
ไม่อา อามุ
เอาหมูเอาหมูเนาะ
อาบุก็แหละ
อ้าวหมูหนูกินหมูดีกว่านี่ซี่โครงหมูนี่ จะ
มันเป็นยังไงรสชาติ
อร่อยอยู่
มันยังไม่แดง มันยังไม่แดง
นี่แหละดำนี่แหละกำลังดีเอาลูกข้าวด้วยเอาข้าวด้วย อืม ข้าวด้วย นี่อ้าวหนูกินหมูนี่เลยลูกหนูกินข้าวด้วยนะครับ ขนาดนี้กำลังดีพี่ออส
มันต้องเป็นลูกแดงๆ
เนี่ยอีกสักหน่อยไง
มันทอดที่กระทะดามันเลยแตก
อืม
เป็นอะไรที่ ทอด ไข่ดาวไม่เคยได้เรื่องสักที เค็มมากไหม เขาว่านับจากวันนี้ไปอีกเจ็ดวันเอาออกมาต้มเป็นไข่เค็มเลย
เออ อันนี้แล้วไม่
ทำไมทำไม
แทะกินเลยแทะกินเลยครับ กินข้าวกัน
แล้วแล้ว
อ่าเดี๋ยวก็มาแล้ว
เราไปไหน
เอารถเก็บไงครับเห็นไหมเอารถเก็บอ่ะ
โอ๊ย อร่อย
อืมหล่นหล่นหล่น
อื
เดี๋ยวจะลองอันนี้เป็นหน่อไม้ดองนะคะ
ม
อันนี้หมูสามชั้นหน่อไม้ดองค่ะ อืม อร่อยไหม อืม ไข่ด้วยไข่เค็มนี่ไข่เค็มลูกเอาเลย ไข่เค็มหนูหยิบยกใส่ปากเลย
โอ๊ยโอ๊ย
โอ๊ยอืม
อะไร
นี่นะคะ อืม
อืมบอก
อืม อันนี้มันจะนั่นเหรอ ไข่แดงอร่อย
มันเละ
อันนี้เหรอมันมันมันอันนี้อร่อยดีแล้ว เอากินกับข้าว น้ำพริกกับผักนะคะ อันนี้ คุณต๊อดคุณต๊อดคือสามีทำให้ทานนะคะ ทำให้คุณยายกับคุณหลานทานนะคะวันนี้ ทำให้ทานทุกวันนะคะทำให้ทานทุกวันนะคะ นี่ผักผักเยอะๆแบบนี้ อืม มันจะมีเห็ดด้วย เห็ด ต้องใส่น้ำพริกน้ำพริกอันนี้เป็นน้ำพริก น้ำพริกปลาป่น
นะ
น้ำพริกปลาป่นนะคะ
ให้ค่ะ
<laughs> เห็นไหมอ่ะหนูทานเลยทานเลยครับโอ้อ่ะเดี๋ยวยายเอาไข่เดี๋ยวยายเอา
ดีค่ะ
อืมน้องบอลทานอันนั้นเนาะ
ได้ได้ไปห้องกัน
เดี๋ยวทานข้าวก่อนครับเดี๋ยวค่อยไปห้องเดี๋ยวยายสอนนี่อุ้ยอุ้ยไข่แดงไข่แดงแดงนี่ อันนี้ไข่แดงมากน่าอร่อย เยิ้มไข่เยิ้มเลยค่ะอันนี้ เยิ้มเลยค่ะเยิ้มเยิ้มเดี๋ยวให้ดูค่ะเยิ้มเยิ้ม ไข่แดงเยิ้มเยิ้มเลยแต่เป็นแต่เป็นไข่เค็มนะคะ อะไรหล่นโอ้ยหล่นหล่นมายายหยิบให้โอ้ยไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
ไปหมดเลย
อีกคำหนึ่งนะคะ
หมดเลย ต้องไปชิมมันก่อน
อืม
เลยไปไหน
อืม
ไปห้องนะ
ทานข้าวก่อนครับ อ่ะ
ได้
เอายายเปิด
ไปหาตัวหน้า
อ๋อหนูกินข้าวมาแล้วเหรอเนี่ย
ไปหาตัว
อร่อยอีกคำหนึ่งเนาะ เขาอีกคำหนึ่งครับเอ๊ะไข่แดงนี่อร่อยครับ
เอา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 คำก็ได้
เอา เอาเอา เอาก็ได้ <laughs> โอ้ยเก่งมาก
รู้ไหมพูดว่าอะไร
คำหนึ่งก็ได้
กำลังจะถอยรถออกมาเดี๋ยวจะไปเล่าให้ตาฟัง
หมดแล้วนะคะทานหมดกันเรียบร้อยแล้ว วันนี้เจริญอาหารมากค่ะ เอาอีกเนี่ย
อืมตัวเอง
เอา อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งนะคะอีกคำหนึ่งสามีให้ทานอีกคำหนึ่งอ่ะ
เสียดายเขา
ข้าวมังกร ตักมามากพูด เดี๋ยวอีกนิดหนึ่งเกือบใกล้อิ่มแล้วใกล้อิ่มแล้วค่ะอีกนิดหนึ่งค่ะ อ่ะเดี๋ยววันนี้เอ่อก็จะให้ดูว่าเราทานข้าวเช้ากันนะคะในวันหยุดในวันหยุดพักผ่อนสามวันหยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะไม่ได้ไปไหนก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
ฝนแล้วลืม ในวันที่ฝน
อันนี้แก้วมังกรนะคะเรามีผลไม้ด้วยค่ะ กินข้าวแล้วก็ต้องตามด้วยผลไม้
โอ้ครับ
อืม หวานมากๆ